สิ่งเหล่านี้ก็อยู่ที่พวกท่านทั้งหลาย นะครับที่จะใช้สถานที่นี้ ให้เกิดประโยชน์ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่วิทยาศาสตร์ ไม่ใช่แค่ดาราศาสตร์ แต่ว่า มันรวมถึงพุทธศาสตร์รวมถึง ธรรมชาติที่มีอยู่ ในแห่งนี้นะครับ งั้นก็ขอขอบคุณ ทุกท่าน ที่ ได้มาร่วมกัน ในส่วน ว่าต่อไปพัฒนา ทางด้านวิทยาศาสตร์ทางด้านดาราศาสตร์ อาตมาก็ขอเกาะพวกท่านไปด้วยในการส่งเสริม คุณธรรมศีลอนุโมทนาขอบคุณและขอบใจท่านผอ.ท่านผู้อำนวยการ แล้วก็ ขอบคุณผู้ ทรงคุณวุฒิเจ้าหน้าที่ทุกท่านที่ร่วมกัน ให้มีงานนี้สำเร็จ สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ ไม่เหลือวิสัยที่มนุษย์เราจะได้ ขอให้จงเกิดกับทุกท่าน ขอเจริญพร
ค่ะขอกราบนมัสการขอบพระคุณท่านพระครูวีระปัญโยภาสไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสง่าศรีลาผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ ประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต2นะคะ การยกระดับคุณภาพการศึกษาขอเรียนเชิญค่ะ
เชิญมานั่งข้างหน้าก่อนครับพอดีออกทีวีแล้ว ออกทีวี เดี๋ยวออกวิดีโอ วัดเวฬุวันไม่ได้ นะครับพวกเราได้ใช้สถานที่แห่งนี้ก็เนื่องจาก ท่านได้บริจาคที่ดินวัดมาตรงนี้นะครับที่ปรึกษา หอดูดาวนะครับท่านวรวิทย์ ตันวุฒิ บัณฑิตนะครับ ท่านจะดูแลตรงนี้ตลอดแล้วก็เป็นผู้ประสานและที่สำคัญที่สุดวันนี้ท่านพิสูจน์ แสงสีและชมรมวิทยาศาสตร์ ถ้าถามว่าทำไมวันนี้ มาตรงนี้ นะครับก็ขอเรียนว่า วันนี้จะคุยเรื่องนโยบาย ด้วยนะครับ นโยบายของที่เป็นจุดเน้นนโยบายมีมากมาย ทั้งแจกทั้งแถมฝากไปเป็นเยอะแยะมากมายแต่วันนี้เรามาเอาจุดเน้น นะครับและประเด็นสำคัญวันนี้ ถ้าเราจะจุดเน้นในเรื่องของ คุณธรรมเราก็คงจะมา คิดถึงแล้วก็ยกระดับคุณภาพ ของวิทยาศาสตร์ เรามีสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ทางวิทยาศาสตร์ ดาราจักรคือวิทยาศาสตร์นะครับเป็นต้นกำเนิดของความคิด ดาวดวงที่เท่าไหร่ ดาวดวงที่สามมานั่งรวมกันคุยกันเรื่องยกระดับวิทยาศาสตร์ไม่ได้ต้องการอะไรมาก แหล่งเรียนรู้ ในประเทศไทยมีอยู่แค่5ที่นะครับ ที่ ตรงนี้แล้วผมก็คิดในใจแล้วก็พูดไม่อายนะครับอีก50 ปี100 ปี ตรงนี้ก็จะเป็นประวัติศาสตร์แล้วเราก็จะเป็น มนุษย์ยุคต้นๆนะครับที่ได้มาใช้ที่ตรงนี้ ท่านเรียนวิทยาศาสตร์กาลิเลโอเขาไปทดลอง ที่หอเอ็นปีซ่าใช่ไหมครับวันนี้ ของเมื่อหลายร้อยปีที่กาลิเลโอมีและอีก100 ปี500 ปี ลูกหลานก็จะได้มาใช้ต่อและผมเชื่อว่าถ้าไม่ใช่แผ่นดินไหวตรงนี้ก็จะอยู่ตลอดกาลนานนะครับเพราะทางวิทยาศาสตร์ก็จะมีการคิดค้นก้าวหน้าไปเรื่อยๆนี่ก็คืออีกเหตุผลหนึ่ง จนคิดเลยเถิดไปว่าคำขวัญจังหวัดฉะเชิงเทรา นะครับน่าจะมีต่อท้ายในอีกหลายสิบปีข้างหน้าว่ามีหอดูดาว วันนี้เรามาจบเรามาเริ่มที่มีแม่น้ำที่เป็นแหล่งชีวิตแม่น้ำบางปะกงใช่ไหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเราหลวงพ่อโสธรของเราแล้วพระยาสุนทร เป็นปราชญ์ภาษาไทย แล้วก็อ่างฤาไนที่เป็นป่าธรรมชาติเป็นป่าที่สมบูรณ์ต่อไปก็จะรวมศูนย์ หอดูดาว <laughs> สุดท้าย <laughs> แต่ว่านานมากจนเป็นประวัติศาสตร์ไปแล้วนะครับตอนนี้เรากำลังเริ่มต้นดังนั้น วันนี้จึงเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งนะครับที่เราได้มาเริ่มต้นประวัติศาสตร์ วันนี้ได้ รับ ความกรุณาเรียนท่านก่อนนะครับวันนี้ ทางหอดูดาวเจ้าหน้าที่ก็ช่วยเหลือเราอย่าง ให้อาหารกับพวกเรานะครับ สนับสนุนอาหารท่านสจ.ประคองภูลสวัสดิ์ ท่านสจ.สร้อย ธนกรโคตนท่านกำนันสมยศภูลสวัสดิ์ท่าน นายกจักรพงศ์ศักดิ์ประสาท ท่านนายกสมพรปิ่นแก้วคุณวรวิทย์ ตันวุฒิบัณฑิตนะครับที่ เป็นปราชญ์ของพวกเราทางดาราศาสตร์นะครับ คุณชัยรัตน์ โส ธรนพบุตรคุณกัลยา ตันทวุฒโธนะครับในอื่นใดก็คือหลวงพ่อของเรานะครับอันนี้ต้องขอบคุณเป็นเบื้องต้นก่อนนะครับต่อไปก็จะขอบวก3นะครับ บวกหรือลบเรายังไม่รู้